เป็นถึงเจ้าของธุรกิจเลยนะครับ เป็นธุรกิจสปานะ และไม่ธุรกิจสปาธรรมดานะครับ แต่เป็นธุรกิจสปาย่านเมืองผู้ดีลอนดอนประเทศอังกฤษ
โอ้โห
นะครับโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาแล้วและที่สำคัญนะนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดนี้แล้วต่างประเทศด้วยไม่ใช่ง่ายนะครับ ไม่ใช่ง่าย และเธอนะครับก็เห็นโอกาสนะฮะในธุรกิจ แอมเวย์ นะครับ แล้วก็ได้จัดเวลานะครับเข้ามาศึกษาและแถมศึกษาข้อมูลมาแชร์ให้พวกเราฟังอีกนะครับ เพราะว่าทุกคนเข้ามาในที่นี้ให้ตั้งใจนะครับ แล้วก็จดรายละเอียดจากเธอท่านนี้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเธอเนี่ยก็รัดตัวแล้วก็เจียดตัวมาก
Share screen แป๊บนึงนะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าตัวเนี้ยที่ลอนดอนนะคะ เข้ามาแบบประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ ตัวบุ๋มเนี่ยมีโอกาสได้ใช้มานานแล้วเลยจริงๆนะคะ แต่ราคาที่นี่ค่อนข้างสูงก็คือถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยนะคะ ก็ประมาณอ่า สี่พัน สี่พัน กว่าบาทนะคะ ก็คืออยู่เมืองไทยโชคดีมากเลยอะค่ะอ่าเริ่มต้นเลยนะคะ ได้ยินบุ๋มชัดเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบนี้นะคะ สไลด์แรกนะคะ คือ TRU วิวิตี้ ขออนุญาตใช้ accent เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับเป็น accent ไทยปกตินะคะ จริงๆก็คือจะบอกว่า TRU วิวิตี้ เนี่ยนะคะ เป็นชื่อแบรนด์ที่เกิดจากการรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์อ่า Nutrilite กับนักวิทยาศาสตร์ Artistry นะคะ เลยเกิดเป็นแบรนด์ TRU วิวิตี้ สโลแกนเขาก็คือว่าความสวยที่แท้จริงเริ่มจากภายในสู่ภายนอก ใช่ไหมคะ True beauty starts from within อ่ะแหมเดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามาจากลอนดอน <laughs> อันนี้กลับมาเป็น accent คนไทยปกติเลยดีกว่านะคะ ก็ขำๆนิดนึง ก่อนที่จะไปรู้ลึกรู้จริงในเรื่องตัวสินค้านะคะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันว่าเทคโนโลยีนะคะ ที่บริษัท แอมเวย์นะคะ ใช้กันนะคะ ล้ำมากๆเลย คือตื่นเต้นฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกเลยค่ะ คือนักวิทยาศาสตร์นะคะ แอมเวย์นะไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเขาทำงานวิจัยกว่า สิบ ปีเลยนะคะ กว่าที่จะหานวัตกรรมจากสารสกัดที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายสู่กระแสเลือด แล้วเนี่ยนะคะ เอามาออกเป็นผลลัพธ์ทางผิวหนังของเราได้อะค่ะ ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะคะ ชื่อ Phyto Infuse แล้วก็ Phytoceramide นะคะ ได้รับการจดสิทธิบัตรนะคะ เฉพาะของบริษัท แอมเวย์ เลยทีเดียว คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาลงลึกนะคะ ในสองตัวนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของผิวหนังกันนิดนึง อ่ะเห็นนะคะ เป็นผิวหนัง ผิวหนังของคนเราอะนะคะ ก็จะมี สองชั้นนะคะ ชั้นบนชั้นล่าง ชั้นหนังกำพร้าอยู่ข้างบน แล้วก็ชั้นหนังแท้อยู่ข้างล่างอะนะคะ ชั้นหนังกำพร้าเนี่ยนะคะ ก็คือชั้นพวกชั้นผิวหนังของบนของบนของเราเนี่ยค่ะ ก็ชั้นขี้ไคลดีๆนี่เองนะคะ ก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า epidermis นะคะ ชั้น กำพร้าชั้นหนังกำพร้าของเราจะมี ceramide อยู่เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกเรื่อง ceramide อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปกระโดดไปที่ชั้นหนังแท้ก่อนนะคะชั้นหนังแท้ภาษาอังกฤษก็คือ dermis ใช่ไหมคะชั้นหนังแท้เนี่ยมันจะมีตัว โปรตีนชื่อคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะคะแล้วกรดไฮยาลูโรนิกอยู่ตรงนี้สำคัญตรงโปรตีนคอลลาเจนเลยนะคะเพราะตัวนี้สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดี นะคะะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สไลด์ถัดไปเลยค่ะก็อยากจะอธิบายนิดนึงว่ากระบวนการการสร้างคอลลาเจนเนี่ยเป็นยังไงให้แบบง่ายๆนะคะคือเราลองนึกถึงเป็นเชือกนะคะเรานึกถึงเชือก ง่ายดีเพราะว่าเชือกมันจะเป็นเส้นใยถูกไหมคะแล้วเส้นใยเนี่ยมันมัดรวมกันก็จะให้แข็งแรงถูกไหมคะมันก็เช่นกันค่ะเหมือนคอลลาเจนเราอะนะคะคอลลาเจนก็คือเป็นหน่วยย่อยเส้นใยเล็กๆสายสั้นๆค่ะมาเรียกว่าโปรคอลลาเจนและตัวโปรคอลลาเจนนะคะสามเส้นมารวมกันเป็นมัดนะคะชื่อเรียกมันว่าเป็นมัดคอลลาเจนเนี่ยค่ะที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะก็คือ เป็นไอไอตัวสามเส้นเนี่ยเขาเรียก คอลลาเจน fibril นะคะมารวมตัวกันเป็นมัดใหญ่นะคะเกิดเป็นมัดคอลลาเจนและความแข็งแรงของคอลลาเจนนะคะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนนะคะแล้วก็ความสมบูรณ์ของคอลลาเจน fibril ที่มารวมตัวกัน จากภาพด้านขวานะคะทุกคนจะเห็นเลยอะค่ะว่าผิวที่มีสุขภาพดีมันก็เกิดจากตัวคอลลาเจนเนี่ยนะคะคอลลาเจนกับอิลาสตินที่รวมตัวกันอย่างเป็นระเบียบอะค่ะมันก็เกิดเป็นผิวที่มีสุขภาพดีนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าการที่ ผิวของเราอะนะคะเกิดการเหี่ยวย่นหรือว่าแบบ แห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเกิดจากอะไรนะคะการสลายของคอลลาเจนนั่นเองถูกไหมคะแล้วคราวนี้เนี่ยแน่นอนเลยทุกคนก็รู้ว่าพอเราแก่ชราขึ้นใช่ไหมคะคอลลาเจนมันก็ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดาใช่ไหมคะพอยี่สิบห้าปีเนี่ยคือหมายถึงว่าเราอายุยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะคอลลาเจนจะหายไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆปีพอสี่พอเราอายุสี่สิบ up นะคะคอลลาเจนของเราก็จะหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเราอายุห้าสิบ up คอลลาเจนของเราหายไปเลยค่ะครึ่งหนึ่งไปเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะคราวนี้ก็คือว่าแต่ในกลุ่มเราไม่มีใครอายุเกินห้าสิบ up อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้เนี่ยนอกจากปัจจัยในเรื่องของความชราแล้วปัจจัยอื่นค่ะที่มาทำให้ผิวเราเสียเร็วมีอะไรบ้างน้ำเลยค่ะถ้าเราไม่ใช่น้ำอีสปริงใช่ไหมคะปัจจัยน้ำทั่วไปเนี่ยล้างหน้ามันก็อาจจะทำให้แบบว่าเออมัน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 สูญเสียคอลลาเจนได้หรือว่าแสงแดดนะคะมลภาวะในอากาศหรืออาจจะเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกต้องก็เกิดขึ้นได้ค่ะผิวเราเหี่ยวได้เหมือนกันเนาะอาจจะเป็นบุหรี่ก็มีหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือจะความเครียดอะค่ะก็ก็ทำให้ผิวเราเสียได้หมดเลยนะคะซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้แบบการผลิตกรดไฮยาลูโรนิกลดลงทำให้ผิวแห้งไม่อิ่มเอิบ การสลายของคอลลาเจนอิลาสตินเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใหม่เพื่อทดแทนก็ช้าลงไปด้วยนะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยเรามาเจอตัวพระเอกนางเอกแล้วค่ะใกล้ใกล้ใกล้จะมาละอันนี้ตัวนี้ Phyto Infuse ที่เมื่อกี้ผมพูดพูดนะคะคร่าวๆก็คือจะเป็นตัวที่จะช่วยเสริมคอลลาเจนนะคะแล้วก็ไฮกรดไฮยาลูโรนิกในชั้นหนังแท้นะคะหรือขอเรียกสั้นๆว่า เอช เอ นะคะคือตัว เอช เอ อะค่ะมันแทรกอยู่ในคอลลาเจนนะคะเราเราสังเกตได้จากสไลด์นะคะเราจะเห็นตัว เอช เอ นะคะเป็นสีเขียวๆนะคะเห็นไหมคะแล้วมันก็จะแทรกอยู่ในตัวคอลลาเจนที่เป็นสายใยนะคะอ่าคราวนี้เพราะฉะนั้นนี่นะคะ เอช เอ กับคอลลาเจนนะคะจะมีความสัมพันธ์กันเพื่อทำให้ผิวเราเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะตัว เอช เอ เนี่ยจะไปอุ้มนะคะอุ้มน้ำไว้อะค่ะภายในชั้นลึกของผิวหนัง อุ้มน้ำได้ถึง หนึ่งพัน เท่าเลยนะของ เอช เอ เอ นะคะเลยทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยค่ะมีความชุ่มชื้นมากๆจากสไลด์ทางซ้ายเราจะเห็นเลยว่าตัวคอลลาเจนกับ เอช เอ ทำงานร่วมกันอย่างดีนะคะคอลลาเจนอิลาสตินเนี่ยเรียงตัวกันเป็นระเบียบมากผิวเนี่ยสวยใสขึ้นไปชั้นหนังกำพร้าข้างบนเราจะเห็นว่ามันแบบเรียบเลยใช่ไหมคะตรงข้ามกับฝั่งขวามือเราเห็นชัดๆเลยค่ะว่าอ่ะตัวคอลลาเจนที่เป็นสายเห็นไหมคะสายเส้นนะคะกับ เอช เอ เนี่ย เอช เอ มีน้อยมากมันไม่จับกันเลยอะค่ะคราวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะมันก็เลยทำให้ ผิวหนังของเราด้านบนเห็นไหมคะเหี่ยวเอยหย่อนคล้อยเอยไม่เรียบไม่เนียนเอยเหมือนสมัยที่เราเป็นแบบเด็กๆหรือผิวเบบีอย่างเงี้ยค่ะผิวลูกเนื้อออกไหมคะโอ้โหแบบคอลลาเจนที่แบบตึงหน้าแน่นมากเลยประมาณนี้นะคะอ่า คราวนี้เรามาดูค่ะวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตัว Phyto Infuse เนี่ยนะคะพระเอกมาแล้วนะคะตัวนี้คือเป็นอะไรที่นักวิทยาศาสตร์ของเรานะคะใช้เวลามากกว่าสิบปีในห้องปฏิบัติการของ Amway แล้วเชื่อไหมคะทุกคนว่าห้องปฏิบัติการของ Amway ทำไมลูกค้าได้รับการจดสิทธิบัตรด้วยค่ะจะต้องบอกว่าขนาดห้องปฏิบัติการยังได้รับการจดสิทธิบัตรเลยอะค่ะก็คือบริษัทเรามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะบริษัท Amway นี่ต้องบอกว่า เป็นบริษัทที่แบบลงทุน research อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายงานวิจัยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีห้องทดลองค่ะซึ่งห้องทดลองห้องปฏิบัติการเนี่ยนะคะนักวิทยาศาสตร์ของ Amway นะคะหาสารสกัดค่ะแล้วหาสารสกัดเชื่อไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นตัวนี้นะคะคือหาสารสกัดมามากกว่าหนึ่งร้อยสารสกัดเลยนะคะหนึ่งร้อยสารสกัดเนี่ยนะคะคือหามาได้ลงตัวที่สามตัวนี้ค่ะก็คือสารสกัดจาก Wolfberry สารสกัด Cherry Rose Hip แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะซึ่งสารสกัดสามตัวนี้นะคะ เขาเอามาทดสอบแล้วนะคะทดสอบในห้องปฏิบัติการแถมยังอาจจะมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยค่ะเป็นผิวหนังนะคะให้ออกผลจริงนะคะสารสกัดสามตัวนี้นะคะสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเราได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่งสารสกัดสามตัวนี้พอมารวมตัวกันใช่ไหมคะมาเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะมันก็จะช่วยเราด้านไหนบ้างนะคะข้อหนึ่งมาดูกันเลยค่ะก็คือออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะข้อสองส่งเสริมการสร้างใหม่ของคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะส่งเสริมการสร้างรวมถึงป้องกันการสลายของกรดไฮยาลูโรนิก แล้วก็ยับยั้งเอนไซม์ที่จะทำหน้าที่สลายคอลลาเจนด้วยนะคะ คราวนี้เราเติมนะคะเติมผิวให้เต็มที่สมบูรณ์ไปด้วยตัวตัวตัวนี้แล้วนะคะแต่ทำไมรู้คะไหมคะเราเติมเติมเติมนี่คือคือมันถูกต้องแล้วนะคะที่เราเติมด้วย เอช เอ นะคะแล้วก็คอลลาเจนแต่ทำไมรู้ไหมคะว่าคือให้ให้ให้เปรียบเทียบง่ายๆว่าผิวหนังของเราเนี่ยเนาะเหมือนเสมือนแก้วน้ำเหมือนถ้วยแก้ว นึกถึงตอนที่เรา บูชาพระถวายน้ำใช่ไหมคะน้ำเนี่ยเราไม่ได้ได้เติมเติมน้ำเลยเนี่ยน้ำก็จะเหือดแห้งไปตลอดเลยหนึ่งอาทิตย์น้ำเหือดแห้งไปเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขบวนการเนี่ยมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีกระบวนการที่ซ่อนอยู่อะค่ะที่ทำให้เกิดรอยรั่วนะคะถึงแม้ว่าเราจะเติมตัว เอช เอ แล้วก็คอลลาเจนไปแล้วแต่มันยังมีกระบวนการที่ซ่อนอยู่ที่จะทำให้เติมเท่าไหร่เติมเท่าไหร่มันก็รั่วเติมเท่าไหร่มันก็รั่วอย่างเงี้ยค่ะแต่จะบอกว่าเราตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า แอมเวย์นะคะนักวิทยาศาสตร์เรานะคะสามารถค่ะสามารถหาวิธีป้องกันเห็นไหมคะเติมเติมเติมแล้วมันจะไม่รั่วต่อไปค่ะเติมคอลลาเจนไฮยาลูโรนิกแล้วเนี่ยมันจะมีสารป้องกันที่อุดรอยรั่วตัวนั้นนะคะซึ่งสารป้องกันอุดรอยรั่วตัวนั้นนะคะมันชื่อว่านี่เลยค่ะไฟโตเซรามายด์นี่ไฟโตเซรามายด์นะคะของบริษัทแอมเวย์นะคะ ได้รับการจดสิทธิบัตรเฉพาะของแอมเวย์เลยค่ะตื่นเต้นมากคือจะบอกว่าตัวไฟโตเซรามายด์นะคะส่งเสริมการทำงานของเกราะปกป้องผิวจากภายในสู่ภายนอกนะคะแล้วไฟโตเซรามายด์ทำไมรู้คะไฟโตเซรามายด์ตัวนี้นะคะของเราไม่ใช่ธรรมดาค่ะไม่ขี้ๆเลยค่ะเราปลูกเมล็ดไฟโตเซรามายด์ก็คือเมล็ดข้าวสาลีค่ะบอกนี้เมล็ดข้าวสาลีนะคะเป็นแบบ gluten free คือเอ่อเอ่อ ไงล่ะคือไม่ไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมนะคะแล้วก็ปลูกในฟาร์มออร์แกนิกด้วยที่ประเทศฝรั่งเศสเราไม่ได้ปลูกตาม ทุ่งสวนไร่นาแถวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบต้องบอกว่ามันมันพิเศษมากๆเลยจริงๆแล้วก็ปริมาณมันจะมีวิตามินที่สูงมากค่ะ คราวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องเซรามายนะคะเซรามายเนี่ยมันจะอยู่บนผิวชั้นหนังกำพร้าซึ่งอยู่ด้านบนนะนะคะจะมี เซรามายอยู่เยอะนะคะ คือจะแบ่งว่าให้เรามาดูกันเรื่องถึงผิวหนังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องผิวหนังชั้นหนังแท้แล้ว เรามาดูพูดถึงเรื่องผิวหนังชั้นหนังกำพร้ากันบ้างนะคะ ชั้นหนังกำพร้ามีสามชั้นนะคะ เริ่มต้นจากชั้น base layer แล้วก็ granular อะไรนะ granular layer แล้วก็ stratum corneum นะคะสามชั้น คราวนี้จะอธิบายว่าเรามาดูวงจรการสร้างผิวหนังกันนะคะ เกิดจากภายในสู่ภายนอก โดยจะมีเซรามายนะคะที่ถูกนำส่งผ่านหลอดเลือดฝอยตรงบริเวณชั้น basal layer นะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากเซลล์ผิวหนังจะเป็นเนี่ยเป็นเป็นสี่เหลี่ยม เซรามายเนี่ยจะไปครอบอยู่เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้เซลล์ผิวหนัง เมื่อเซลล์ผิวหนังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ รูปผิวนะจะเปลี่ยนเป็นแบบแบนเรียบนะคะ จนถึงชั้น stratum corneum ข้างบนสุดนะคะ เป็นการปกป้องของผิวนะคะ เพราะเซรามายเนี่ยมันคือไขมันชนิดหนึ่งค่ะ ไขมันชนิดหนึ่งนะ ที่กันไม่ให้น้ำออกจากร่างน้ำจากร่างกายของเรานะคะ ออกไปสู่ภายนอกนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ เซรามายเป็นเกราะป้องกันของเซลล์ผิวหนังนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆ คราวนี้เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ พูดแบบวิชาการมันจะยากนิดนึง เราเปรียบเทียบง่ายๆจากรูปภาพนี้นะคะ ให้เปรียบเทียบว่าเซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยนะ เปรียบเสมือนกับอิฐเนาะ แล้วก็เซรามายที่อยู่ภายนอกนะคะ ให้เปรียบเสมือนกับปูน นึกถึงบ้านเรานะคะ ถ้าบ้านเรามีรอยรั่ว รอยแยกจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะ อ่า คราวนี้พอเราเนี่ยนะคะ อายุมากขึ้น นะคะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะผลิตเซรามายไม่พอใช่ไหมคะ จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดรอยแยก เกิดการระเหยของน้ำ ผิวหนังของเราสุขภาพเราแย่ลงไม่ชุ่มชื้นก็ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เซรามายก็เป็นกลไกหนึ่งที่จะเป็นเกราะป้องกันนะคะ ไม่ให้ผิวเราเสียความชุ่มชื้นไปนั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้นะคะเรามาดูกันตัวเซรามายตัวนี้นิดนึงนะคะ จาก จากรูปภาพนะคะ เราจะเห็นว่าไอ้เม็ดเม็ดเนี่ยคือเซรามายใช่ไหมคะ เซรามายเนี่ย ถ้าเซรามายที่ดีผิวจะมีสุขภาพดี เราจะเห็นได้เลยว่าเซรามายเยอะมากเนี่ยผิวจะมีความชุ่มชื้นและสุขภาพดีมากนะคะ ในส่วนผิวแห้งไอ้ตรงแท่นตรงกลางนะคะ คือเซรามายจะไม่ได้เยอะมาก ส่วนผิวที่ถูกทำลายแทบจะไม่มีเซรามายเลยอะค่ะ เราเราจะเห็นได้เลยว่าเซรามายคือจะน้อยมากเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ คือจะบอกแบบนี้ว่าเซรามายในพืชเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีแต่มีไม่มาก แต่ทำไมรู้ไหมคะของเรามันแบบโหมัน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 สุดยอดอะมันแบบ Amazing มาก เพราะว่านักวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้สารสกัดจนทำให้มีความเข้มข้น เพราะฉะนั้นตัวเซรามายของเราเนี่ยนะคะ ไม่ใช่สารสกัดข้าวสาลีธรรมดาเลยแต่อย่างใด แต่ค่ะมันเป็นนวัตกรรมค่ะที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะคะ เป็นการเติมเต็มสารสำคัญนะคะ ขออนุญาตเรียกสั้นๆนะคะว่าเรียกยาวๆแล้วมันลิ้นพันกันมากเลย ก็จะเรียกสั้นๆนะคะว่า ดี จี ดี จี ค่ะ เป็นสิทธิบัตรของบริษัท Amway เท่านั้นเลยค่ะ ตื่นเต้นตรงนี้อีกแล้ว เพราะว่าโหบริษัท Amway ทำอะไรมาต้องจดสิทธิบัตรแบบเป็นเป็นบริษัทที่สุดยอดมากๆเลย ดี จี ดี จี นะคะ จะช่วยให้ ceramide สามารถดูดซึมผ่านทางผนังลำไส้เรา แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้ทันที ส่งผลออกมาที่ผิวหนังของเราทันทีเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะทุกท่านคือแบบ ถ้าวันนี้เราทานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตามยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ แล้วเราไม่รู้ที่มาที่ไป ไม่รู้ว่ามีนักวิทยาศาสตร์ มีงานวิจัยไหม นะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะดูดซึมหรือเปล่า เราจะเกิดอะไรขึ้น กับสุขภาพเราหรือผิวหน้าเรา คือนอกจากเราจะเสียเงิน แล้วนะคะ คือเสียเงินไปเปล่าๆปี้ๆแล้วนะคะ เสียเงินไปไปไม่พอเนี่ย เราก็ยังจะทำให้แบบตับของเราเนี่ยทำงานหนักด้วยถูกไหมคะ ตับของเราทำงานหนักจะเกิดอะไรขึ้น ก็ก็ลองพิจารณาดูนะคะอ่า คราวนี้เรามาดูผลลัพธ์ของผู้ที่ใช้กันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องทดลองก็คือจากผลลัพธ์กับห้องทดลองเดี๋ยวจะบอกว่าผิวนุ่มและเนียนเรียบขึ้น ความชุ่มชื้นจะเพิ่มขึ้น ความยืดหยุ่นก็เพิ่มขึ้น ริ้วรอยขนาดเล็กก็จะตื้นลงนะคะ ส่วนผลลัพธ์ จากทางคลินิกหลังจากใช้ หกสิบ วัน เอาจริงๆใช้ สอง อย่างพร้อมกัน สิบห้า วันก็เห็นผลแล้วค่ะจริงๆนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้รู้สึกว่าผิวนุ่มและเรียบเนียนขึ้น คราวนี้การดูแลผิวอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ True Vivity หรือว่า True Mist มันจะมีสอง สอง อ่า สองแบบนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเม็ดนะคะ แล้วก็เป็นแบบผงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของตัวแบบชนิดเม็ดนะคะ คือจะรับประทานก่อนนอน สอง เม็ดค่ะ เขาจะทำมาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะสำหรับ สามสิบ วันนะคะ แล้วในแพ็กเกจเนี่ยที่เขาแกะออกมาเนี่ยมันคือ สอง เม็ดก่อนนอน เราต้องไม่ขี้เหนียวนะคะ เพราะเราจะสวยครบเซตสวยครบสูตรเนี่ย เราไม่ใช่แกะเม็ดหนึ่งทาน แล้วก็ทานไปได้ หกสิบ วันไม่ใช่นะคะ ก็คือทาน สอง เม็ดค่ะ <laughs> ในส่วนของ ตัว True Mist True Vivity ที่เป็นเม็ดนะคะ ตัวนี้นะ เราจะมีนวัตกรรม ชนิดเม็ดเนี่ยจะมีนวัตกรรม สอง ตัวผสมกันเลยค่ะ คือทั้ง Phyto Infuse แล้วก็ Phytoceramide นะคะ ใช้ สอง นวัตกรรมเลยนะคะ อ่าส่วนชนิดผงค่ะ ชนิดผงนี่สดชื่นมากๆเลยชอบมากๆเลยค่ะ คือแบบมันจะทำให้เราแบบหายเหนื่อยหายล้าเลยทีเดียวนะคะ ชนิดผงเนี่ยเราดื่มระหว่างวันนะคะ จะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นก็ได้นะคะ หนึ่งซองต่อน้ำ สองร้อยสี่สิบ มิลนะคะ ชนิดผงนะคะจะมีวิตามินซีอยู่นะคะ วิตามินซีจะช่วยสร้างคอลลาเจนอยู่แล้วทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราใช้สารสกัดจากแครนเบอรี่วิตามินซีสูงมาก แล้วจะมีส่วนผสม phytoceramide มีกลิ่นและรสเกรปฟรุตนะคะ จะทำให้สดชื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ ต้องบอกแบบนี้ ในส่วนของความหวานไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของความหวานเนี่ยค่ะ เขาใช้แอปเปิลค่ะ น้ำตาลจากฟรุกโตสนะคะ น้ำตาลจากฟรุกโตสนี่เองก็คือเป็นเป็นลูกแอปเปิลที่เป็นผลเล็กมากๆเลยหนึ่งผลค่ะ เขาบอกแบบนี้นะ นักวิทยาศาสตร์บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ในส่วนของชนิดผงเนี่ยจะมีแค่นวัตกรรม phytoceramide นะคะ คราวนี้นะคะก็คือบทสรุปเลยนะคะ TRU วิวิตี้ เนี่ยหนึ่งนวัตกรรมความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ Nutrilite and อ๋อและนักวิทยาศาสตร์ Artistry นะคะ ซึ่งใช้เวลากว่า สิบ ปีในการวิจัยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตื่นเต้นมากเลย สิบ ปีนี่ลองเทียบกับอายุลูกสมมติ สิบ ปี สิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ โอ้โห คิดดูว่าแบบวิจัยกันขนาดนี้อาจจะมาลงตัวด้วยที่ผลิตภัณฑ์เราและราคาไม่แพงด้วยสอง เป็นกุญแจสำคัญสู่มิติใหม่ของความงามจากภายในสู่ภายนอกนะคะสาม นวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นจนได้มาซึ่งส่วนผสมที่ได้รับสิทธิบัตรมาสู่ทุกท่าน ก็คือสิทธิบัตร Phyto Infuse และก็ Phytoceramide ค่ะ ผมขอสรุปแบบนี้ด้วยนะคะ สั้นๆในในในส่วนที่สรุปนอกเหนือจากตรงนี้ก็คือว่า TRU วิวิตี้ นะคะไม่ใช่คอลลาเจนเนาะอย่าสับสนเนี่ยแต่เป็นสารอาหารที่ช่วยทำให้คอลลาเจนทำงานดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีตัวคอลลาเจนออกมาเนี่ยตัวเองอะกินมาประมาณ สาม ปีก่อนหน้านั้น แล้วเราก็เข้าใจมาตลอดว่ามันคือคอลลาเจนแต่ก็คือตอนนี้เข้าใจเคลียร์แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่คอลลาเจนนะคะทุกท่านมันคือสารอาหารที่จะช่วยให้คอลลาเจนทำงานดีขึ้นนั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำสองตัวเลยเพราะว่าทำเพราะว่าอะไรคะเราต้องสวยครบสูตรถูกไหมคะ แต่ว่า ถ้า คือนักวิทยาศาสตร์บอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบมี budget น้อยหรือว่าคนที่ อยากจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะจะเริ่มต้นด้วยด้วยด้วยชนิดเม็ดก่อนเพราะว่าชนิดเม็ดเนี่ยจะมีนวัตกรรมทั้งสองตัวเลยนะคะ phytoceramide แล้วก็ Phyto Infuse นะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบทั้งทั้งเติมให้เต็มและอุดรอยรั่วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต stop share screen แล้วหันไปเจอกับทุกๆท่านนะคะ